สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องโบนัสบ้านนาเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนผักยายค่ะ สวนผักยายก็คือแม่ของแม่น้องโบนัสนี่ล่ะค่ะ
บ่
บ่ยอมปล่อยเวลาเปล่าๆนะคะ ปลูกผักสวนครัว
ปลากับบ่เบิดจะเอาไปถิ่มใส่ก็นี่มันสิเป็นผัก
มีหลายอย่างเลยค่ะ
เจ้าบ่ปลา
อ่า นี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ กำลังจะเอาต้น
ปลาอีหยังก็ยังว่ามื้ออื่นนี่สิลกคันให้เขาก็ยังว่า
ผักกาดนะคะ ถอนเอาต้นกล้าไปปลูกค่ะ
โอ้ยสวนผักยายคืองามแท้
อย่าเอาตัวใหญ่หลายเดี๋ยวเอาไปค่ะ
น้าเพิ่นมาอ่า เพิ่นมาหาค่ะ ก็เลยจะถอนไปปลูกนะคะ
โอ้ เอาโลดยายหน้าเจ้า มันจังติดไว้
ฟังแน่อย่าเอาต้นใหญ่แล้วกูจะเอาไปคัน
ชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้า
น้อยตัวน้อยก็อยากมันตายเนาะ
บ่ตายดอก
เอาจักนานหนึ่งนี่นะ
เอาเอานั้นก็เอาได้อยู่ดอก
ค่ะ ย้ายมาทางนี้ก็จะเป็นสวนต้นหอมจ้า ต้นหอมเพิ่นก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ ฝนตกหลาย ฝนตกเกินไปเฮ็ดให้ต้นเพิ่นเปื่อยค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็
ก็เลยบ่ค่อยงาม
ต้นผักบัวแล้ว
แต่ก็ไคแหน่เพิ่นยังรอดตายอยู่ค่ะ เดี๋ยวฝนเซานี่ล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิงามขึ้นเลยค่ะทีนี้
หาปลูกปลูกด้านใบมันคัน
ต้นหอม หอมแบ่งเนาะ
มีกาแฟ
บ่แม่นหอมแดง
ครอบครัวครัวเรื่องได้มันบ่อืดแท้โอ้นี่แต่บ่กินผักอันนั้นก็ได้
เก็บเก็บเก็บไปแปะลกไปปลูก
นี่แบบใบม่นๆนี่บ่ได้เอาปลูกร่องเบิ่งเป็นสองสามพันนี่ว่ะบ่
ปานเพิ่นเบิ่งออกเด้
เป็นหยังสิเบิ่งบ่ออกเนาะนี่ผักกาดใหญ่ต้นกาดปี
นึกแล้วคนว่าเป็นแนวเดียวกันหมด
บ่แล้วเบิ่งแม่นมีหยังนี่นี่นี่ก็แนวหนึ่งนี่ก้านกลมนี่
โอ้
นี่นี่ก็เป็นนี่ผักกาดปีตัวนี้
โอ้
เป็นเป็นบ่แม่นพันธุ์เดียวกัน
ทางนั้นก็ผักหอมป้อมผักกาดเอาไปแปะก็จนสิใหญ่แล้ว
ตัวนี้กับพันธุ์คือของเราที่เป็นตัวนี้ใบมันหมด
โอ้คุณยายแปะผักไว้คุณอันนี้อิหยังนี่ มาดูทางนี้ โอ้ย อันนี้ก็ผักแป้น
มันพ่อหนานเนี่ยผักบ่อึดนั่น
เอา
ไหล
คันว่าจับตัวใดก็ยาวตัวใหญ่เพิ่นว่าติ
มันมีแต่มันเหี่ยวเนาะ เมาตัวมันเหี่ยวหลายก็อย่าเอามันลงไปไปล่ะมันอันนั้น ลดลงเลิกๆเลย ก็แล้วแต่ดอก้
โอ ผักคุณยาย อันนี้ก็ผักแพรวปลูกไว้ซื่อๆบ่กิน
เอาไปปลูกในยายพี่มันบ่อึดหรอก ไปปลูกผักหยังนะ
ปลูกไว้ซื่อๆบ่กินผักแพรว อันนี้ ผักแป้น อันนี้ก็ผักอีตู เออคุณตู
ก็เลยคือเป็นสาวไว้แต่ก่อนว่าเป็นแผล ว่าย แต่แปะไปเนี่ยนี้หัวขวานใส่อยู่ตัวแปะ
อันนี้
โอ้ย
ผักหอมเปรย์ โอ้ ผักคุณยาย ข้างรั้วก็จะเป็นใบตำลึง แม่นอยู่
ขายาว มันยาวเบิดแล้วเนาะ ขายาว
อืม
บ่มาดอกทางไทเฮา
อันนี้ก็ผักแพรวผักแพรว
ถ้าบัวบ่เอาบ่
เอาคือสิบ่เอาเอาหลุดไปหยัง
เอาบ่ เอาไปก็ย่านบ่ย่างเรา
ย่านบ่ย่าง ตัวนี้สิไปแปะไว้เดินพวกติดใหม่
อืม ผักหอมป้อมกำลังงาม มาเลาะสวนผักยาย โอ้ ผักแพรวผักแพรว เอาผักแพรวไปปลูกผักแป้นนี่เด้
เอาอยู่บ่ให้เราอยู่บ่ เอาอยู่บ่ผักแป้นยายพี่เอาอยู่บ่ผักแป้น
ผักแป้นผักแป้นถามกันเอาผักแป้น
ใช้กับพักปฏิเสธว่าผักแป้นกู
ปลิวปลิวปลิว
แล้วก็มันสุดท้ายจะเขาเพิ่นพ่อ ฝนลงเม็ดเลย หนาลงมันบ่มี
ฝนลงเม็ดก็บ่เปียกดอก
โอ้ย ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่าง
มาเบิ่ง
นี่เราเมื่อเอาแบบกินพูน กูเอาเมียไอ้มึงบ่ได้เด้อแม่ นี่ เมื่อก่อนเรานี่นะ เออ เบิดนี่จะเสียไปขอเบิดนี่ เออเอาลงเนื้อกินพุ่นละไอ้มึงเบิดพุ่นละเอา
กินจนกินหน่อไม้จนโตเหลืองหมด <laughs>
ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ
โอ้ของฝากคุณยาย
เอาตัวนี้สามเพราะกระไดห้อง
โอ้โห
ดอกไม้
อันนี้แม่นอะไรเนี่ย โอ้ย มางามแท้หาหน่อไม้อุ้ย อ่อนซ้อนเนาะ อู้คือสินั่นอยู่ เขาบ่ได้ลงช่องตะวันตกอีหลี ป๊าด โอ้ย สามคนแล้วเหรอ?